สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel จะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญนะฮะ10 บาท2สีของในหลวงรัชกาลที่10องค์ปัจจุบันของเราด้วยครับทั้ง3พ.ศ.ด้วยกันนะครับวันนี้จะมาให้ข้อมูลของ3เหรียญนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่าจุดความแพงที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อนั้นคืออะไรนะครับหากเพื่อนๆหาเจอก็ยินดีที่จะรับซื้อนะครับช่องทางติดต่อเหลียวขึ้น QR code ในคลิปให้นะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนะฮะ10 บาทที่เราพบเจอนะครับในท้องตลาดนะครับเพื่อนๆครับใครขออนุญาตบอกกับเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งเหรียญลักษณะแบบนี้เข้ามาทางช่องนั้นจำนวนมากเช่นกันครับเพื่อนๆครับเหรียญลักษณะที่มีหน้าเดียวนั้นนะฮะต้องบอกว่ามีราคาหลักพันนะครับแต่ว่านะครับหลายคนไม่เคยสังเกตและก็จุดนะฮะของแท้ของปลอมนั้นเขาดูกันอย่างไรเหรียญแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญที่โดนเจียมานะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์นั่นเองครับที่มีลักษณะแบบนี้หากเพื่อนๆต้องการรู้ว่าของจริงของปลอมของเจียนั้นอย่างไรให้เอียงเหรียญดูแบบนี้นะครับถ้าจะถ่ายส่งมาที่ Siam Channel ก็ขอให้เอียงเหรียญแบบนี้เพื่อที่เราจะดูเนื้อของเหรียญผิวของเหรียญนะครับถ้าเป็นเรียบๆลื่นๆแบบนี้ยังมีจุดแบบนี้นั้นนี่คือการเจียมานะครับจากคนหัวใสนั่นเองครับแต่ว่า Siam Channel ก็ดูออกนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับลักษณะแบบนี้เช่นกันนะครับมีการพบเจอกันได้บ่อยจนกลายเป็นเหรียญชำรุดเลยทีเดียวนะครับนะฮะน่าเสียดายมากๆเหรียญสวยๆพระบรมรูปของพระองค์ท่านสวยๆกลับกลายเป็นเหรียญชำรุดไปเลยนะครับขอแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมไม่ควรที่จะทำนะฮะไม่ควรที่จะทำเหรียญแบบนี้เพราะว่าช่องเพจที่รับซื้อนะครับเขาก็ดูออกนะครับว่านะครับอันไหนเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์อันไหนคือเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ทำขึ้นมาแบบนี้ก็โดนเจียมานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นะครับพอเถอะนะครับหยุดได้แล้วนะครับในการทำเหรียญแบบนี้นะครับเพราะว่า1ขายไม่ได้ถ้าไปแลกที่กองกษาปณ์ก็ได้ครึ่งราคานั่นเองครับทำให้เหรียญ10 บาทกลายเป็น5 บาทนั่นเองครับมาดูกันครับในส่วนของนะฮะข้อมูลของเหรียญ10 บาทที่ผมจะพูดถึงดังต่อไปนี้ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับแน่นอนครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ของเราองค์ปัจจุบันมีข้อความฝั่งซ้ายว่ามหาวชิราลงกรณ์นะครับแล้วก็มีข้อความฝั่งขวาว่ารัชกาลที่10ครับอยู่ขอบนั้นจะเป็นขอบเฟืองแบบนี้นะครับอยู่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่พบเจอได้บ่อยนะครับแล้วก็พบเจอได้เยอะนะครับก็คืออยู่ตรงกลางนี่นะฮะจะเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะประจำพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่10ครับมีข้อความว่าประเทศไทยด้านบนมีพศบอกด้านล่างบอกราคาอยู่บริเวณนี้เรียกว่าพระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่านคือวปรนั่นเองครับทุกท่านครับเหรียญ10 บาทนะฮะของในหลวงรัชกาลที่10นั้นออกมาทั้งหมดนั้นตอนนี้นั้น3พ.ศ.เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือนะครับมีทั้งหมดก็คือพ.ศ.แรกที่ออกมานะฮะตั้งแต่นะครับพระองค์ท่านนะฮะขึ้นครองราชย์มาก็จะมีพ.ศ.
2561 นะครับซึ่งเป็นเหรียญปกตินะครับก็จะมีรุ่นนี้นะที่เหลือที่หลังจากปี 61 ก็จะเป็นเหรียญวาระหรือนะครับเป็นเหรียญที่เฉลิมฉลองนะฮะเกี่ยวกับงานสำคัญเกี่ยวกับพระองค์ท่านนั่นเองครับก็คือปี 2561 นะครับเป็นปีแรกนะครับปีที่ 2 ถัดมาก็คือปีนะครับเป็นปีพศนะครับ 2562 นะครับที่ถัดมานะฮะที่ตอนนี้ก็ถือว่าปี 2562 นั้นพบเจอจำนวนมากนั่นเองครับในส่วนของเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับคือมีทั้งนิกเกิลและก็สีทองเหลืองที่อยู่ด้านในแบบนี้นะครับหลายคนนะครับเกิดความสับสนนะฮะว่านะครับเหรียญลักษณะที่มีนะครับแบบขอบชิดแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบห่างแบบนี้มีราคาหรือเปล่าต้องบอกว่านี่ครับถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับเนื่องจากนะฮะเราพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นั้นจำนวนมากครับและก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับในส่วนของเหรียญนะฮะของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับที่พบเจอแล้วนะครับก็คือปี 2563 ครับปี 2563 นั้นเมื่อก่อนนะครับที่ เมื่อปีต้นปีของปี 2563 นั้นนะฮะตามขบวนการตามข้อมูลบอกมีการปล่อยเหรียญออกมาแต่พบเจอได้น้อยแต่ปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่ายืนยันว่าปี 2563 นั้นนะครับถือว่าพบเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆครับเนื่องจากว่านะครับทางกรมธนารักษ์นั้นก็มีการปล่อยเหรียญรุ่นใหม่นะปี 2563 นั้นออกมาจำนวนมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าหาไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเก็บขอแนะนำนะฮะเก็บทั้ง3พศเอาเป็นชุดไว้หาสภาพสวยๆแบบนี้เก็บไว้นะครับมาดูข้อมูลครับในส่วนของเหรียญนะฮะที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับทั้ง3พศเลยนะครับดูให้ดีนะครับเพื่อนๆเหรียญดังต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอลักษณะแบบนี้เรายินดีที่จะประเมินราคาแล้วก็รับซื้อทั้ง3พศนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 2561 ปี 2562 และก็ปี 2563 ครับมีข้อมูลแบบไหนอย่างไรเรามาดูกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ นี่คือเหรียญที่ผมจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนะครับทั้ง3พศเลยขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตแกะเหรียญนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับเนื่องจากว่าอยู่ในกล่องนะฮะซึ่งเป็นเหรียญที่เราพบเจอนะครับแล้วก็นะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับเราซื้อทั้ง3พศนะครับมีทั้งพศ 2561 แล้วก็2560 263นะครับทั้ง3พศนะครับยินดีรับซื้อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแกะเหรียญนิดนึงนะฮะอยู่ในกล่องนะครับนี่คือเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้แพงกว่าหน้าเหรียญและก็แพงกว่า UNC นะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะฮะที่เป็นเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 นี้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นปกติแบบนี้นะครับคือมีนะครับพระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่านแล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 มีข้อความคำว่าประเทศไทยพศบอกและนั่งบอกราคา 10 บาทเหมือนกัน เหรียญนี้ปลอมแปลงมาหรือเปล่านะครับ Siam Channel นะครับมาดูกันครับว่าปลอมหรือเปล่านะครับให้ดูเพื่อความชัดเจนนะครับว่าเราไม่ได้มีการทำเหรียญนะครับเนื่องจากว่า Siam Channel นั้นไม่นิยมของปลอมหรือนะครับของที่ทำมานะครับเหรียญนี้เราก็ซื้อมาจากเพื่อนๆนักสะสมนะฮะทางบ้านนี่ฮะนี่ครับเป็นขอบเฟืองที่ดูดีปกติทุกอย่างนะครับไม่มีการผ่าตัดใดๆทั้งสิ้นครับเพื่อนๆครับเหรียญนี้ด้านหน้าก็จะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับมีข้อความฝั่งซ้ายว่ามหาวชิราลงกรณ์นะครับมีคำว่ารัชกาลที่ 10 ครับแต่หลายคนไม่เคยสังเกตเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับ นะครับทุกท่านครับสังเกตดูจุดนี้ง่ายๆนะฮะยินดีประเมินราคามากกว่าหน้าเหรียญแล้วก็มากกว่า UNC นะครับ UNC ทุกวันนี้ก็นะครับถ้าถามว่ามีราคาเล่นหากันไหมผมว่ายังราคา 10 บาทอยู่นะครับแต่ว่าเหรียญนี้ผมจะประเมินราคานะครับสภาพสวยๆนั้น 100 บาทต่อเหรียญครับเพื่อนๆสังเกตดูง่ายๆนะฮะเหรียญนี้นั้นนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆ100 บาทนะครับรับทุกพศนะครับปี 2561 62 63 ผมก็จะรับนะครับมาดูครับจุดนี้นะฮะที่ทำให้มีราคาครับเพื่อนๆสังเกตบริเวณนี้นะครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะ ผมชี้จุดให้อยู่นะครับดูปลายปากกาผมนี่ครับ จะมีเนื้อนิกเกิลนั้นวิ่งเข้ามานะฮะถึงพระบรมรูปของพระองค์ท่านเลย นะครับพระเกศานี่ฮะติดเลยแต่ถ้าตรงนี้วิ่งเข้ามาครึ่งเหรียญแบบนี้ผมจะรับซื้อเป็นพันครับ นะฮะนี่คือออกมานิดหน่อยผมยังประเมินราคาให้นะครับ หากเป็นสภาพใหม่ๆก็100 บาทนะฮะแต่ให้ราคามากกว่า UNC นะครับเก็บมากรวยมากผมเชื่อว่าเหรียญแบบนี้ยังพบเยอะอยู่นะครับแต่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตแค่นั้นเองนะฮะในขณะนี้นะครับเรารับซื้อเลยนะครับทั้งปี 2561 62 63 ซื้อทุกพศของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะฮะนี่ครับต้องให้วิ่งออกมานะฮะต้องวิ่งออกมาจากขอบนะครับปกติเนี่ยเหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตนิดนึงเนี่ยฮะปกตินี่จะห่างเห็นไหมครับ บริเวณนี้นะฮะพระเกศาของพระองค์ท่านเนี่ยจะห่างขอบที่เป็นนิกเกิลเห็นไหมฮะจะห่างกันแต่เหรียญนี้นะครับนิกเกิลนั้นจะติดเลยนะครับ นี่ครับนิกเกิลนั้นจะติดมานะฮะเห็นไหมครับจะวิ่งออกมา เข้ามาในเขาเรียกว่านะฮะสีทองเหลืองนั่นเองครับนี่ฮะเห็นไหมติดพระเกศาของพระองค์ท่านแบบนี้นะครับเรายินดีรับซื้อนะครับหรือจะวิ่งเข้ามาทั้งเหรียญเนี่ยถ้ามาทั้งเหรียญนี่หลักพันนะฮะมาคุยกันเลยนะครับนี่ฮะถ้ามาทั้งเหรียญเป็นพันแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้สภาพสวยๆครับเหรียญละ100 บาทเรายินดีประเมินราคาให้เก็บมากรวยมากนะครับผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะนะครับเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นปี 2561 นะครับปี 2562 นะครับหรือจะเป็นปี 2563 นะครับเป็นเหรียญ10 บาท 2 สีของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาและก็รับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองครับทุกท่านครับหากใครเข้าใจแล้วว่า Siam Channel ประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาททุกพ.ศ.ของในหลวงรัชกาลที่ 10 แบบไหนใครขออนุญาตกลับงามๆครับช่วยกด9ให้เราหน่อยครับเราจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจแล้วว่าผมซื้อแบบไหนนั่นเองครับหากใครพบเจอนะครับในส่วนของเหรียญที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้นะครับเพื่อนๆครับสามารถแอดไลน์ ID มาที่นี่ครับนี่เป็น QR code ของช่อง Siam Channel นะครับสามารถยิงและก็ติดต่อเรามาได้ แล้วก็มีไลน์ด้วยกัน3ไลน์นะครับคือนะครับสยาม 4466 นั้นตอบสดกับเพื่อนๆส่วน2ไลน์ด้านล่างนั้นถ้าเกิดว่าของท่านไม่ตรงสเปคที่เราต้องการหรือนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่มีราคาเราใครขออนุญาตนะครับไม่ตอบกับเพื่อนๆเนื่องจากมีข้อความนั้นเข้ามาจำนวนมากนั่นเองครับขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ